มาสดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้แกว่งแขนลดพุง 15 นาที ก่อนจะเริ่มการ warm up ก่อนค่ะ หมุนแขนนะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวหน่อย 1 2 3 4 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 และ 4 มา เปิดขาและสะโพกค่ะ แกว่งแขนกับกิ๊กแน่นอนว่าบริหารช่วงล่างด้วยเหมือนเช่นเคยนะคะ จะได้แบบได้หลายๆส่วนเนาะ เตรียมตัวนะคะ แกว่งแขนท่าแรกนี้ นี่ค่ะ เราแกว่งเรายืดสุดแล้วก็แกว่งขึ้น ยืดสุด แกว่งขึ้นมา ยืดสุด แกว่งขึ้นมา เอวด้านข้างนะคะ ยืดสุดแล้วก็แกว่งขึ้นมา ยืดสุดแล้วก็แกว่งขึ้นมาด้านข้างค่ะ แบบนี้ ทำพร้อมกันเลยนะคะทำพร้อมกันเลย ซ้อมได้ที่แล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ทำพร้อมกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวกิ๊กนับนะ ทีนี้เร็วขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ เร็วขึ้นกว่านี้ ไม่ต้องกระชากแขนแรงนะคะ ค่อยๆทำสบายๆค่ะ แบบนี้นะ นอกจากได้บริหารกระชับแขนแล้วนะคะ กระชับรอบเอวด้วยเนาะ พร้อมกัน 20 ครั้งค่ะ ซ้ายขวากิ๊กนับเป็น 1 ครั้งค่ะ เตรียมตัว 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เก่งมากค่ะ มาทีนี้ต่อไปนะคะ แกว่งขึ้น แกว่งขึ้น แกว่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทีนี้เราแกว่งแบบไปด้านข้างด้วยนะคะ สังเกตว่าขากิ๊กก็ขยับด้วยนะคะ ท่านี้ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ ยกส้นเท้าขึ้นมาด้วยค่ะ ถ้ารู้สึกว่ากิ๊กทำเร็วจนเกินไปช้ากว่านี้ได้เลยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยค่ะ ในขณะที่เราแกว่งแขนนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างนี้ก่อนนะ พร้อมค่ะ 1 2 3 ไป 1 2 3 20 ครั้งนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อีกครั้งหนึ่ง 20 เก่งมากค่ะว่าทีนี้ basic swing เลย หันไปข้างหลังนะคะ คว่ำมือนะคะ อันนี้คว่ำมือนะ คว่ำมือ คว่ำมือไม่ต้องกระชากแรงนะปล่อยไปเป็นธรรมชาติเลยค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ แบบนี้เลยสบายๆค่ะทำไปพร้อมกันเลยนะคะสักประมาณ1นาทีเนาะ ออกกำลังกายเนี่ยก็แน่นอนว่าช่วยให้เราสุขภาพดีนะคะหลายคนก็อยากจะเริ่มออกกำลังกายเพราะว่าอยากจะลดน้ำหนักลดความอ้วนนะยังไงกิ๊กก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ส่วนพี่ที่เริ่มสูงวัยหลายท่านเนี่ยหมุดหมายเป้าหมายเลยหลักๆก็ขอแค่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะใครที่ตอนนี้มีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วก็แบ่งเวลานะคะเวลาไปบริจาคเลือดก็ดีนะคะกิ๊กเพิ่งไปบริจาคมารอบก่อนนะคะก็ยังบริจาคได้ปกติความเข้มเลือดอะไรอย่างเงี้ยปกติคุณหมอก็บอกว่าอู้รอบนี้เลือดเข้มมากไม่ต้องเอายาเสริมธาตุเหล็กไปแล้วนะคะ <laughs> คุณหมอก็ชื่นชมนะคะว่ากินดีกินอาหารดีกับสุขภาพก็นี่แหละค่ะกินดีออกกำลังกายนอกจากเราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วเรายังสามารถส่งต่อสิ่งนี้นะคะไปยังผู้คนอื่นๆได้อีกด้วยเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วไปบริจาคเลือดก็ใช้เวลาครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณแบบสัก30นาทีถึง1ชั่วโมงก็แล้วแต่สถานที่ด้วยนะคะนอกจากเขาจะรับบริจาคที่โรงพยาบาลต่างๆนะน่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นตามโรงพยาบาลต่างๆตามจังหวัดเนี่ยก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ประจำจังหวัดเลยที่รับบริจาคนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในกรุงเทพก็สภากาชาดนะคะแล้วก็ตามที่เป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะบางห้างเนี่ยเขาก็มีรับเหมือนกันที่กิ๊กไปล่าสุดก็ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะยังไงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูค่ะว่าเอ้ยตอนนี้จังหวัดเราที่เราอาศัยอยู่เนี่ยค่ะเขามีรับบริจาคที่โรงพยาบาลไหนนะคะเผื่อว่าอยากจะลองบริจาคสักครั้งหนึ่งเจ็บไม่มากหรอกค่ะหลายคนอาจจะโอ้โหน้องกิ๊กพี่อยากบริจาคแต่พี่กลัวเข็มจังเลย ทริคง่ายๆนะคะพี่ถ้ากลัวเข็มไม่ต้องมองค่ะ <laughs> เวลาพี่เขากำลังจะมาเจาะอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมองหันมองไปทางอื่นนะคะแต่พี่เขาก็จะบอกจังหวะหน่อยนะว่าเจ็บนิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นิดเดียวค่ะเจ็บนิดนึงไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้เจ็บจนทนไม่ไหวอะไรขนาดนั้นนะคะสบายๆค่ะ สุขใจได้ต่อชีวิตผู้คนด้วยเนาะฝากไว้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยใครสุขภาพยังไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะร่วมอนุโมทนาบุญกับกิ๊กก็รู้สึกดีแล้วนะว่าเรารู้สึกยินดีกับคนที่เขาได้ทำในสิ่งดีๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่อะค่ะเราก็จะรู้สึกดีไปด้วยแล้วก็มีความสุขใจไปด้วยนะคะ มาต่อไปแกว่งไปคุยไปเนาะแกว่งแล้วก็หย่อนเข่าลงมานิดนึงค่ะนิดเดียว บริหารสะโพกและต้นขา เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราหน่อยนะคะ พอไหวไหมคะ ย่อนิดเดียว นิดเดียว ถ้าพี่ๆคนไหนแบบเจ็บเข่าน้องกิ๊กพี่ไม่ไหวเลยกับท่างอเข่าพี่ยืนตรงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพองอไหวนิดนึงอย่างเงี้ยก็งอให้กิ๊กนิดนึงนะคะ ตอนแกว่งก็หย่อนลงมานิดเดียวค่ะ กางขาออกมาเอาที่แบบว่าเราทำแล้วรู้สึกสบายนะคะ บางคนอาจจะกางเยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไปด้วยกัน เกร็งหน้าท้องไปด้วย แกว่งไปด้วยนะคะ เกร็งหน้าท้องไปด้วย เยี่ยมมาก ทำไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ คลิปนี้ และแน่นอนว่าจบคลิปเรามียืดกล้ามเนื้อค่ะ มียืดกล้ามเนื้อด้วยเช่นเคย มาทีนี้เดี๋ยวเปลี่ยนค่ะ ออกสเต็ปกันบ้างดีกว่า ก้าวไปข้างหลังนะคะ พร้อมทั้งแกว่งไป นี่แบบนี้ แบบนี้ช้าๆก่อนนะคะ ช้าๆก่อน แล้วก้าวหลังซ้ายเรายกแขนขวา แล้วก้าวหลังขวาเรายกแขนซ้ายจะสลับกันค่ะ สลับกัน ทำพร้อมกิ๊กเลยนะคะ ทำพร้อมกิ๊กเลย ทำพร้อมกิ๊กเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ หายใจเข้าออกได้เลยนะคะ สบายๆค่ะ มาออกที่สวนสาธารณะนี่ก็ เป็นอีกที่หนึ่งที่กิ๊กชอบมาก เป็นสถานที่โปรดของกิ๊กเลยค่ะ นอกจากบรรยากาศดีแล้ว สภาพแวดล้อมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็ได้เจอผู้คนที่ชอบออกกำลังกายนะ ได้ดูต้นไม้ <laughs> ดูน้ำนะคะ ดูปลาค่ะ สดชื่นมากๆเลย ก็เลยอยากให้พี่ๆที่ชอบดูคลิปกิ๊กอยู่แล้วเนี่ย ได้สดชื่นไปด้วยกันนะคะ มาเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ขอบคุณมากเลยที่มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้เนาะ หลายคนเคยดูอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ กิ๊กลงคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยค่ะ ไป ก้าวไปด้วย เก่งมาก ทีนี้พักก่อนค่ะ เดี๋ยวเราแกว่งไปด้านข้างบ้างเนาะ แนวนี้นะคะ จะได้เอวข้างด้วย แล้วก็เอาเท้านะคะ ปลายเท้าปักไปที่พื้นเบาๆค่ะ สลับเลย สลับเลย แกว่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นแนวทะแยงแล้วแกว่งขึ้นแบบนี้ 45 องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ 15 ครั้งค่ะ ไป พร้อมนะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อีกครั้งหนึ่ง15เยี่ยมมากมาแกว่งค่ะปกติ แกว่งปกติเลย ทีนี้กิ๊กขอยกเข่าขึ้นมาด้วยนะคะ ยกเข่านะคะขึ้นมา สลับไป สลับไปซ้ายขวาค่ะสลับเลย ท่านี้ก็บริหารช่วงล่างได้ดีเช่นกันนะคะทั้งขาและสะโพกเลย เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะตลอดเลยค่ะ ไป สดชื่นมากเลย อากาศดีมากนะคะ ตอนเช้าๆชอบออกกำลังกายช่วงเช้าค่ะสดชื่นดี แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆหลายคนไม่สะดวกออกตอนเช้าก็ ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้นะคะตามเวลาที่เราสะดวกค่ะ มีถามมานะคะว่าออกกำลังกายหลังทานมื้อเย็นได้ไหมคะน้องกิ๊กได้นะคะแต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึงค่ะต้องพักให้ย่อยก่อนนะคะให้ย่อยก่อนอย่างน้อยเนี่ย45 นาทีขึ้นไปก็คือขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานด้วยนะคะว่าอาหารที่เราทานประเภทที่เราทานเนี่ยมันหนักมากน้อยไหมถ้าเกิดว่าอย่างข้าวต้มค่ะที่ทานข้าวต้มเบาๆโอเคประมาณ40 นาที45 นาทีเริ่มย่อยแล้วก็เดินเบาๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยออกอย่างอื่นเพิ่มก็ได้เช่นกันค่ะ กิ๊กเองหลังจากที่ทานมื้อเย็นจบเนี่ยก็นั่งย่อยสักพักหนึ่ง ก็ไปเดินออกกำลังกายเหมือนกันค่ะตอนเย็น ท่านี้ได้ทุกส่วนเลยเนาะ ไม่ใช่แค่แบบแกว่งแขนลดแขนอย่างเดียวนะคะได้ทุกส่วนเลยค่ะ ขาด้วยนะ สะโพกด้วยนะท้องด้วยค่ะ มาเปลี่ยนท่ากันบ้างนะคะ ชูมือสุดเลยทีนี้เดี๋ยวบริหารกระชับน่องด้วยนะคะชูมือสุดค่ะตอนแกว่งลงก็ยกน่องขึ้นมาค่ะยกน่องขึ้นมา ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ ยกส้นเท้าขึ้นมา ได้บริหารกระชับน่องค่ะ นะ ทำพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวกิ๊กนับค่ะ20 ครั้งเตรียมตัวค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะต่อไป ด้านข้างบ้างดีกว่า ไปข้างนะคะ แกว่งไปข้าง ยกข้าง ไปข้างค่ะ พร้อมกันค่ะข้างละ20ครั้งข้างนี้ก่อน1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะมาฝั่งนี้เป็นไงคะเริ่มเมื่อยแขนแล้วเนอะได้ที่เลย <laughs> พร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากค่ะทีนี้เราแกว่งสลับเลยสลับเลยค่ะ ยกสุดเลยนะคะ ยกสุดเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่กระชากแขนนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ยกไปสุดเลยค่ะสุดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากทีนี้มาเป็น แนวนี้ค่ะระนาบด้านนี้ด้านหน้าบ้าง ได้กระชับปีกหลังด้วยนะคะท่านี้ดีมากเลย นอกจากกระชับแขนแล้วเนี่ยได้กระชับปีกหลังด้วยค่ะ ยืนทรงตัวให้ดีค่ะตะกางขาออกมาประมาณนี้ก็ได้จะได้ทรงตัวได้ดีนะคะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะมา ทีนี้ขอเดินด้วยเนาะส่งท้ายนะคะนิดหนึ่งแล้วก็แกว่งแขนขึ้นมาค่ะ นี่ แกว่งขึ้นมาอยู่ประมาณไหล่นะคะ สบายๆค่ะ อีกแป๊บเดียวนะคะประมาณ10วินาทีสุดท้ายค่ะ แล้วเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อกันแล้ว พักค่ะเก่งมากเลยยืดกล้ามเนื้อกันค่ะบ่ายฝั่งนี้ก่อนนะคะแขนไหล่ 1 2 3 4 5และ6เปลี่ยนฝั่งค่ะไปขออนุญาต อยู่ 1 2 3 4 5และ6มายืดกันต่อ 1 2 3 4 5และ6เปลี่ยนฝั่งค่ะมา 1 2 3 4 5และ6มายืดแขนอีกค่ะแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5และ6เปลี่ยนฝั่งค่ะ 1 2 3 4 5และ6มายืดขากันหน่อย มือปักไปที่พื้นเลยค่ะ ชูขึ้นสุด 1 2 3 4 5 6 7และ8ค่อยๆขึ้นมาเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวข้างนี้จบก็ครบแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเย้ เก่งมากค่ะขอบคุณที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นะคะ Kik Beauty Fit มีท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากเป็นประจำเลยค่ะออกกำลังกายกับกิ๊กเป็นมิตรกับคนที่น้ำหนักเยอะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ